ชีวิตนี้ ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์ ทำทุกเฮ็ด ชีวิตนี้ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์เฮ็ดทุกวิธีทางให้ได้ใจ นี่แหละเขามีสุภาษิตอยู่บทหนึ่ง ผมได้ลงลงไว้ใน ไอ จี ในแคปชั่นว่า คนเรานะ แบกความ แบกหินแบกทรายนะ แบกหินแบกทราย ยังได้สร้างโบสถ์ได้ยังได้สร้างวัดยังได้มียังมีประโยชน์แต่ถ้าคุณแบกความทุกข์แบกความโกรธอ่ะ คุณจะได้ประโยชน์อะไร สู้มาแบกหินแบกทรายอ่ะ มีประโยชน์กว่าเยอะเลย ถ้าคุณมัวแต่แบกอดีตแบกความทุกข์แบกความโกรธไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าอะไรเลย ทุกวันเนี้ย พยายาม อย่า อย่าใช้ อดีตเป็นห้องขัง แต่จงใช้อดีตให้เป็นบทเรียนเป็นห้องเรียนแล้วคุณจะ เป็นครูสอนคุณ ให้เป็นบทเรียนแล้วว่าคุณจะได้ พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น เหมือนกับผมน่ะผมโดนถูกโดนถูกถูกเหยียดหยาม ถูกนินทาสารพัดแต่ทำไมรู้ไหมผมไม่แคร์เพราะว่าผมน่ะ ผมจะตบหน้าคนที่โดนถูกผมผมจะตบหน้า คนที่นินทาผม ด้วยผมด้วยการทำสิ่งที่ผมทำให้มันสำเร็จนั่นแหละ อย่างแคปชั่นที่ว่า จงตบหน้าคนที่นินทาเราด้วยความสำเร็จแค่นั้นแหละ วันเนี้ยโอเคคุณอาจจะมีน้ำตาไปบ้างคุณอาจจะมีความซึมเศร้าไปบ้าง แต่ เมื่อไหร่ที่คุณทำสำเร็จขึ้นมาปุ๊บคุณไม่ต้องทำเลยแค่คุณหันไปยิ้มเขาก็พอแค่นั้นแหละ เป็นความสุขของคุณละมาวันนี้ก็อาจจะ รู้สึกสาระไปหน่อยปกติผมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ละแต่อาจจะมาแบบมีสาระนิดๆหน่อยๆก็คนเรานั่นแหละบางทีก็มีสาระบางทีก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ คือผู้ชายเราอะนะ มันก็เปรียบเหมือนสภาพอากาศอะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดบางทีก็อารมณ์ร้ายบางทีก็อารมณ์ดี ทุกผู้ชายทุกคนแหละพอผู้หญิงรักเขาสักคนเขาจะคิดว่าผู้ชายคนเนี้ยนะโอ้โหวิเศษต้องเป็นคนพิเศษ คุณลุมคิดอะไรหรือเปล่าผู้ชายก็คนธรรมดาเขามีรักโลภโกรธหลงบางทีเขาก็อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายเขาไม่ได้พิเศษมาจากไหนหรอ คุณอะหวังกับเขามากเกินไปว่าพอคุณชอบเขารักเขาแล้วคุณต้องแบบเฮ้ยต้องเป็นคนพิเศษเขาอาจทำให้คุณเสียใจได้เหมือนกันแต่ทุกครั้งที่เขาทำให้คุณเสียใจบางทีอะเขาขอโทษแล้วจงให้อภัยคุณจะไปโกรธเขาเลย เพราะว่าสิ่งที่ให้ สำคัญก็คือการให้อภัย ถามถามว่า ผมถามคุณสักคำเถอะคุณรักเขาไหม ถ้าคุณรักเขาอ่ะให้อภัยเขาเถอะแล้ว การที่อยู่ด้วยกันร่วมกันอ่ะการให้อภัยอ่ะจะทำให้ความสัมพันธ์ยืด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 ยาวออกไปยืดยาวไปแต่ตราบใดที่คุณโกรธเขาโมโหเขาคุณไม่อภัยเขาอ่ะ ความสัมพันธ์จะจบลงทันทีคุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่น่ะมันเหนื่อยนะจะบอกให้ ผม ผู้ชายทุกคนอ่ะผมบอกให้ อะไรรู้ไหม คุณมีแฟนแล้วแฟนกลับเนื้อกลับตัวคุณให้อภัยเขาอ่ะยังดีกว่าที่คุณไปหาผัวใหม่ว่าผัวใหม่คุณเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับอาจจะแรงไปแฟนใหม่คุณอ่ะจะเป็นลักษณะไหนคุณยังไม่รู้เลยการเริ่มต้นใหม่อ่ะ การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่อ่ะโอเคถ้าดีก็ดีไปถ้ามันเลวร้ายมันจะเลวร้ายกว่าเดิม มาวันนี้ว่าเออแค่นี้แหละแค่นี้ละพอพอพอวันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรามเยอะละขอบคุณ